ห้ามลูกมั่งสิปฏิเสธลูกมันบ้าง
ก็ ตั้งแต่เล่นลิเกมายังไม่เคยโดนศรรามหอมเลย
อ้าว
สาบานให้บ้านในบ้านไฟไหม้
ไอ้นี่
สาบานเลยสาบานเลย
ปากเสีย
เขาบอกบ้านมึงไฟไหม้ยังนั่งเฉยอยู่ได้
ไม่เป็นไรกูเช่าเขาอยู่
เจ้าเขาอยู่หรือไม่ได้กลับบ้านเลย
เอาของของแม่ไม่ได้ดูดปากยายก็ได้เอา
ค้นหาอะไรปากต่ำจัง
ก็ได้ลูกพ่อพ่อทำแล้วนะลูกนะ
มึงไปตัดลิ้นมึงออกไป
ทำได้ก็ทำเลยเสียพี่ค่ะ
เอาละเอา
ไม่ต้องมาว่าอีกหรอก
ขออนุญาตก่อน
ทำเป็นพูดจ้องมานานแล้วสิ
เอา
สวยนะ
เอาละเอาละเอาละ
สวย
เอาละเอาเอาเอา
หอมแล้ว หอมเมื่อกี้ไม่เคยมีกลิ่นเลย
ปากดี
เร็วที่ลูกมันรอดูอยู่
เฮ้ย
แม่ง งุงงิงงุงงิงอยู่ข้างหู
แม่มึงอะเนี่ย
เงียบอย่าร้องเอ๊บ งงงิงงงงิงเอ้าเอ้าเอ้า มึงบ้าไง
ผมเสียทรงเลย
หาย คนดีใครก็แต่งหน้าอย่างนี้แหละ
ตายแล้ว
เออจัดให้ดีสิจัดให้ดี หน้าตาเริ่มหมดแล้วเนี่ย
และคิ้วเขากันเลอะแล้วเนี่ยเขียนยังไงเนี่ย
ไป
ขอเดชะ ลูกต้องขอประทานโทษต่อทั้งสองพระองค์ด้วยลูกเชื่อแล้วพะยะค่ะ
นางเฉย
ลูกแค่อยากรู้ว่าทั้งสองพระองค์รักกันจริงๆ
พอแล้วนะ สุริยราชัน พอได้แล้วลูกพ่อกับแม่ ทำแล้วไม่น่ารักหรอกลูกอายทหารคนอื่นเขาด้วย
แต่ลูกอยากเห็นนี่พะยะค่ะ แต่ขอเดชะเสด็จพ่อ ลูกอยากทูลขอเสด็จพ่อเทวานกับเสด็จแม่เนี่ย ออกมาพาชนบทชั่วครู่ถ้าหากสบายใจแล้วลูกจะกลับมาภายในเมืองมาพักผ่อนตามอัธยาศัยของลูกแต่เสด็จพ่อ ก่อนที่ลูกจะออกไปข้างนอก ลูกอยากทูลขอสิ่งของสิ่งหนึ่ง
พระองค์ท่านรับรางวัลทางด้านนู้นพี่ค่ะ
เดี๋ยวลูกมาพะยะค่ะ